สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการทำ personal branding นะคะ หรือว่าเป็นการปั้นแบรนด์ตัวคุณเองเพื่อที่จะสร้างเงินหลักล้านนั่นเองค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าเงินหลักล้านเนี่ยถือว่าไม่ยากเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าคุณฟังคอร์สนี้จบนะคะ โดยคอร์สนี้ของเรานะคะ ก็จะมีชื่อว่า Brand Charisma นั่นเองนะคะ แล้วก็ต้องขอต้อนรับกูรูของเราท่านนี้ค่ะ คุณสุวิทย์เอื้อศักดิ์ไพรนะคะ หรือว่ากูแมทค่ะ เย
สวัสดีคร้ับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นค่ะโหกูแมทค่ะ ดีใจจังเลยได้มาอยู่ข้างๆกูแมทเพราะว่าจะได้ได้รับความรู้ไปด้วย
ครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ค่ะ เห็นบอกว่าคอร์สที่เราจะมาเปิดสอนตรงนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สิบสอง บทด้วยกัน ใช่ไหมคะ
เป็น สิบสอง บทที่ถ้าทุกคนได้ดูครบ
อือหือ
เงินล้านเนี่ยอยู่ใกล้ตัวแน่นอน
ค่ะ เงินล้านนี่คือง่ายๆ จิบๆเลย
ก็จิ๊บๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่าง ยิ่งมีตัวตนชัดเท่าไหร่
ค่ะ
เงินล้านมันก็บวกขึ้นไปอีก
โอ้อาจจะแบบจากหลักล้านเจ็ดหลักเป็นแปดหลักอะไรอย่างนี้
บวกขึ้นไปอีก ใช่ จริงๆแล้วนะครับ ก็คือการที่เรามีตัวตนที่ชัดเจนนะครับ
อืม
กูแมทเรียกว่าแบรนด์ charisma
อืม
หรือคำที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยเขาเรียกว่าแบรนด์ ดี เอ็น เอ
ค่ะ
ถ้าเรามีตัวตนที่ชัด แต่ความยากมันคือว่าเราจะรู้ได้ยังไงอะว่าตัวตนแบบที่เราเป็นอะมันหากินได้
อืม
ฉะนั้นเนี่ยต้องมาคุยกับกูแมทครับ
อืม <chuckles>
อ่ากูแมทจะมีมีหลักในการวิเคราะห์
ค่ะ
มีการทดสอบจากการที่ประสบการณ์ของกูแมทเอง
อือฮึ
กว่า ยี่สิบห้า ปี
ค่ะ
ในการทำ branding ในการทำแบรนด์ การสร้างแบรนด์ให้กับองค์กรหรือผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวตนที่ชัดอ่ะบนโลกเนี่ยมีอยู่ สิบสาม ลักษณะ
อืม
อืม ฉะนั้นใน สิบสอง บทเนี่ยเราจะเจอเรื่องพวกนี้หมดเลย
อ๋อค่ะก็เรียกว่าเริ่มกันตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยไปจนจบขั้นตอนสุดท้ายเพื่อที่จะสร้างตัวตนหรือว่าแบรนด์
ครับ
Charisma เนี่ยแหละ
ครับ
อืมค่ะถ้าอย่างนั้นขออนุญาตถามคุณแมทก่อนดีกว่าว่าไอ้บททั้งสิบสองบทที่เราจะมาเรียนกันเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะ
ก็ทั้ง สิบสอง บทนะครับ มีดังนี้ บทที่หนึ่งคือ personal branding คืออะไร วิธีสร้าง personal branding ทำไมต้องสร้าง personal branding บทที่สอง ค้นหาตัวตนของคุณก่อน คุณคือใคร จะมีการทำแบรนด์ควิส บทที่สาม แบรนด์ charisma กำหนดตัวตน personality ของคุณประกอบด้วยอะไรบ้าง บทที่สี่ หาจุดเด่นของคุณให้แตกต่างจากคนอื่นในโซเชียล แล้วใช้จุดยืน positioning ของตัวคุณเอง บทที่ห้า เป็นการหาลูกค้าหรือประเภทสินค้าที่คุณคาดหวังว่าจะให้เข้ามาลงทุนกับคุณคือใคร วิธีทำตัวตนของคุณให้เตะตาเจ้าของสินค้าด้วยวิธีไหน บทที่ หก ยึดหลักสม่ำเสมอ ไม่ท้อในการสื่อสารกับโซเชียล โพสต์เมื่อไหร่ มีวินัยในการยิง บทที่ เจ็ด ผสมวิธีการไฮบริด เป็นวิธีการที่ทำให้คนรู้จักด้วย Facebook YouTube ไอ จี Twitter บทที่ แปด หลักการทำคอนเทนต์ให้โดดเด่น น่าติดตาม รวมไปถึงการสร้าง follower บทที่ เก้า หลักการเบื้องต้นของการยิงโฆษณา ออร์แกนิกอย่างเดียวไม่พอ คู่แข่งเยอะ บทที่ สิบ เป็นการสร้างกิจกรรมออนไลน์สม่ำเสมอ เพื่อสร้างฐานแฟนคลับ บทที่ สิบเอ็ด การติดตามข่าวสารอย่างสม่ำเสมอ เรื่องเทคโนโลยีและการฝึกฝน บทที่ สิบสอง เมื่อคุณพร้อมก็เริ่มเลย
เอาละค่ะ และสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเข้าสู่บทเรียนบทที่หนึ่งกันค่ะ นั่นก็คือ personal branding เนี่ยคืออะไรนะคะ ทำไมถึงมีความจำเป็นที่จะต้องสร้างมันขึ้นมา แล้วถ้าเกิดว่าจะสร้างเนี่ยจะทำยังไงค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆจะทำอย่างไรให้ตัวตนเนี่ยมีความชัดเจนมากที่สุด
ค่ะ
โดยใช้ศักยภาพของตัวเอง
อ่าฮะ
อันนี้คือคำจำกัดความ
อืม
นะครับ ฉะนั้น personal branding ไม่ใช่แค่เรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพ
ค่ะ
มันรวมไปถึงอะไรครับ มันรวมเข้าไปถึงสิ่งที่เราคิด
อ่าฮะ
จิตวิญญาณ
อืม
ความเป็นตัวตนนะครับ ความเป็นตัวตนจริงๆแล้วเนี่ย ทุกคนน่ะเวลาเกิดมาเนี่ย จะมีความเก่งอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ยังไม่ใช่พรสวรรค์นะ
อ๋อ ยังไม่ใช่
อ่า มันไม่ใช่พรสวรรค์ แต่บางคนเนี่ยเกิดมาอาจจะไม่เคยเจอกันเลยก็ได้ว่า เอ๊ะ ฉันมีพรสวรรค์อะไร
อะฮะค่ะ
แต่มันเกิดจากการฝึกฝน
อ๋อ พรแสวง
พรแสวง ฉะนั้นน่ะยุคนี้เนี่ย พรสวรรค์พรสวรรค์อย่างเดียวก็ไม่รอดนะ
อ๋อ ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องไหม เพราะอะไร เพราะเราก็ต้องเอาพรสวรรค์ของตัวเองไปเจอกับโอกาสที่ดี
อา
แล้วเหมาะ
ซึ่งโอกาสนี้ไม่ได้มาง่าย ๆ ด้วย
ก็ไม่ได้มาง่ายนะครับ
ค่ะ
แล้วต้องเหมาะกับตัวเรา
อะฮะ
นะครับ บางทีเราขายอะไรเนี่ย เชื่อป่ะบางทีคนซื้อเขาดูจากเรา
ค่ะ
ว่าของที่เราขายกับตัวเราเนี่ย มันเข้ากันหรือเปล่า
อืม
เห็นป่ะ
อะ สมมุติง่าย ๆ เลย สมมุติว่าอย่างทำ ไล่ฟีดไอจีกำลังหากระเป๋าแบรนด์เนมแต่คนขายดูแล้ว
อืม
เอ๊ะ ของจะจริงหรือเปล่านะ ฟีลลิงนี้เลยไหมคะ?
อ่ะถ้าเกิดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเอ๊ะ การขายหรือการซื้อที่ดีที่สุดเนี่ย มันต้องทำให้ผู้ซื้อเนี่ยไม่ลังเลจริงป่ะ ใช่ไหม ฉะนั้นมันคืออะไรฮะ มันก็คือศักยภาพของตัวตนที่เรากำลังกำลังส่งความเชื่อ
อือฮึ
ไปหากลุ่มเป้าหมาย
อือฮึ
บางคนก็เข้าใจว่าการขายของเนี่ยต้องทำเป็นธุรกิจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นต้องมีมีเพจ
อือฮึ
ต้องไปขายนู่นขายนี่อย่างเงี้ย เห็นป่ะ โพสต์เงินไป บูสต์โพสต์ไป จนลืมความเป็นตัวตนน่ะ
อืม
เราเราใช้เทคโนโลยีอย่างเดียว
ค่ะ
บางทีมันก็ไม่รอด
ค่ะ
นะครับ
นั่นหมายความว่า อ่า personal branding เนี่ย หรือว่าตัวตนของเราเนี่ย เราสามารถนำตัวตนของเราตัวเนี้ยมาเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ?
ใช่ ยิ่งบางทีเนี่ยนะ ตัวตนที่เรา ตัวตนที่เป็นเราอะ
อือฮึ
ยิ่งชัดมากเท่าไหร่อะ
ค่ะ
เราจะเจอฐานของคนที่มีความคล้ายเหมือนเรา
อา
อ่า มันยิ่งจูนกันเร็วอะ
ค่ะ
แต่บางทีแบบว่าถ้าตัวเราเนี่ยไปคุยกับคนที่ไม่ใช่ฐานที่เป็นเหมือนเราอะ
อะฮะ
มันจูนกันลำบาก
ค่ะ
นะครับ โดยเฉพาะยุคนี้เนี่ย personal branding ของคนที่สามารถ present แล้วสามารถขายได้เนี่ย
อา
เยอะมากเลยนะ ซึ่งยิ่งชัดมากเท่าไหร่ ขายของได้เร็วเท่านั้น
อืม
ครับผม
มันเหมือนเป็นความน่าเชื่อถือด้วยถูกไหมคะ?
ใช่ มันคือ มันคือขายความน่าเชื่อถือในตัวเองนะครับแล้วก็อะไร
อืม
โดยที่ไม่ต้องไปแสวงอะไรอย่างอื่นมาประกอบ คือความเป็นธรรมชาติตัวเองดีที่สุด
อื
ครับ
ม โอเคนะคะ นี่คือความสำคัญของ Personal Branding นะคะแต่ว่าเราจะสร้างมันขึ้นมายังไงล่ะ
ใช่
เนี่ยแหละ
วิธีสร้างไม่ยาก กูแม้จะอธิบายนะครับว่า สิบ สิบสาม แบรนด์ charisma หรือ สิบสาม ลักษณะของแบรนด์ตัวตนที่ประสบความสำเร็จมีอะไรบ้าง
อือฮึ อืม
มันมีอยู่ข้อแม้อยู่สองข้อเองเป็นสิ่งที่คนเราอ่ะ
ค่ะ
กูแมทเองหรือคุณแพมเองหาไม่เจอ มีอยู่สองข้อ ซึ่งสองข้อเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่พาไปสู่ความสำเร็จในการสร้างตัวตน ปัจจัยที่หนึ่งคือการหาความหมายของตัวเอง
อืม อ๋อ
ภาษาอังกฤษนะเขาเรียกว่า
ค่ะ
brand meaning ความเป็นเรามีความหมายสำคัญกับคุณลูกค้ายังไง นี่แหละมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้สิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราพยายามสื่อสารกับลูกค้าเนี่ยเขาเกิดความน่าเชื่อถือเราเร็วขึ้น
อืม
ฉะนั้นเวลาเราสื่อสารอะไรไป ยุคนี้คือคำว่าคอนเทนต์
ค่ะใช่
คอนเทนต์ที่ดีต้องเป็นคอนเทนต์ที่คนอ่านคนเห็นอยากอ่าน อีกลักษณะหนึ่งปัจจัยที่สองเขาเรียกว่าบุคลิกตัวตนของเรา
อือฮึ
ลักษณะทางกายภาพ
ค่ะ
การแสดงออก มันต้องมีนัยยะ
อืม
บ่งบอกถึงความเป็นตัวตน ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า brand character
อา
สองสิ่งเนี้ยมันจะอยู่ในความเป็นเรา
ค่ะ
นะครับ แบรนด์เนี่ยเขาบอกว่าแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จหรือน่าสนใจ มันไม่พอนะ มันต้องมีเสน่ห์
ค่ะ
เออเห็นป่ะ
มันต้องมีแบบดูแล้วดึงดูดอืม
ถามหน่อยในโลกนี้มีโรงเรียนสอนเสน่ห์ไหม
<laughs>
<laughs> ฉะนั้นเนี่ยเสน่ห์มันมาจากไหน เสน่ห์มันมาจากตัวเราที่
ค่ะ
ไม่มีการประดิษฐ์ใดๆ
อา
ไม่ต้องดราม่า เสน่ห์มันคือความเป็นตัวตนของเราที่เวลาเราพูดอะไรไป หรือสื่อสารอะไรไปเนี่ยแหละที่เขาชอบเรา
อา อะฮะ
แค่นี้เองครับสองข้อ แต่สองข้อนี้เราจะรู้ได้ยังไง
ค่ะ นั่นน่ะสิ
อ่าใช่ไหมฉะนั้น
ค่ะ
สิบสาม ตัวตน สิบสาม ลักษณะที่กูแม้จะอธิบายเนี่ย เดี๋ยวกูแม้จะมานั่งเล่าให้ฟังนะครับว่าถ้าทุกคนได้ฟังแล้ว
อืม
เฮ้ย แบบนี้คือเราหรือเปล่า แบบนี้คือเราหรือเปล่า
อือฮึ
อ่า นะครับ
แล้วไอ้ Personal Branding เนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเหมาะกับคนกลุ่มไหนบ้างดีกว่า?
จริงๆแล้วเนี่ยนะ มันเหมาะกับทุกกลุ่ม
อืม
ไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้า
อะฮะ
หรือแม่ค้าออนไลน์
อะฮะ
หรือแม้กระทั่งใครอะอยากขายอะไรก็ขาย
อืม อยากเป็นแบบว่า เอ่อ เน็ตไอดอล Influencer อะไรงี้ได้ไหมคะ?
ได้หมดเลยเพียงแต่เราต้องรู้วิธีว่าเราเป็นใคร
อืม อา
นะ ความหมายของเราสำคัญกับคนอื่นยังไง
อืม
และบุคลิกภาพของเรา
อืม
สามารถที่จะเชิญชวนให้คนอื่นมาสนใจเราในแง่มุมไหน
ค่ะ
นี่แหละครับ นี่คือความเป็น personal branding ที่แข็งแรง
อือฮึ โอเค เอาล่ะ และนี่ก็คือบทเรียนแรกสำหรับวันนี้นะคะ กับเรื่องราวของ personal branding นั่นเองนะคะ เพื่อที่จะปั้นแบรนด์ตัวคุณเอง เพื่อสร้างเงินล้านนั่นเองนะคะ ส่วนในบทถัดไปเนี่ยเราก็จะลงลึกลงไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามกันต่อค่ะ